อันเช่ออกโรงป้องวินิซิอุส จูเนียร์หลังโดนวิจารณ์ในเกมลาลีกา คาร์โล อันเชล็อตติผู้จัดการทีมเรอัลมาดริดเผยว่าเขาจะไม่บอกวินิซิอุส จูเนียร์กองหน้าตัวเก่งของทีมให้เปลี่ยนสไตล์การเล่นหลังจากโดนวิจารณ์ในเกมลาลีกาที่เรอัลมาดริดเอาชนะมายอร์ก้า สี่ต่อหนึ่ง เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยเหตุการณ์นี้วินิซิอุส จูเนียร์ได้โต้เถียงกับผู้เล่นของมายอร์ก้าและฮาเวียร์ อากิเรผู้จัดการชื่อดังชาวเม็กซิโกอย่างไรก็ตามด้านอันเชล็อตติกล่าวถึงผู้เล่นของเขาว่า ผมเห็นเขาเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมและเขาได้แสดงความสามารถของเขาผมได้ยินสิ่งที่เขาพูดแต่นี่ไม่ใช่เรื่องของเราหรือวินิซิอุสเขามีความสามารถที่ไม่ธรรมดาและเป็นเรื่องปกติที่ฝ่ายตรงข้ามจะพยายามหยุดเขากฎของเกมมีไว้เพื่อปกป้องผู้เล่นทุกคนไม่ใช่แค่วินิซิอุส